ทั่วโลกนะครับออกทั่วทั่วทั่วสามารถ เข้าไฟฟ้า จดแล้วครับ
นี่ของตลอครับแจก
ยอด มีข้อมูลพร้อมครับ
ตลอแจก
เดี๋ยวผมบันทึกยันไปเสีย
หาตึก
ของเราอะ
สมุดพกเลยนะเขียนไว้เลยสมุดพกแต่ดูไม่ได้
โอ้ นะ ลูกน้องลูกลูกน้องปั้นเหรอ
ให้คนไหน
เด็กปั้นอ่ะ
มือขวามือขวา
อย่าลืมหมดนะ ให้
มือขวา
โอ้ยบักแซก
ถือไว้ก่อนเออ
นี่นี่ให้ดูนี่นี่นี่ของตลอแจก
บักแซก
นี่คือไว้สำหรับจดข้อมูลนะครับรับแจ้งเหตุ
แบบนี้ นี่สวัสดิ์ให้มาเนี่ยสิ่งเนี้ย
มีเบอร์โทรอะไรต่างๆโอเคครับ ต่อไปขอกุญแจมือนะครับกุญแจมือ
โทษใช่
ไม่เป็นไร หัวหน้าหัวหน้าจะให้ใช้ของลูกน้องได้โอเค อ่ะ เราไว้ตรงไหนครับเนี่ย หัวหน้าดูก่อนนะ เราเอาตรงนี้เราเราจะได้กิน แก้ไปเอ๊ะนี่เข้าพื้นที่ไอ้อีกเครื่องมือคืออะไร ลูกกุญแจ อ่า มีไหมครับ เออจะมีกลัวมีแต่กุญแจแต่ลูกไปไหนอ่ะ อ้าวลูกแบนเมื่อวานนี้กู้ภัยมาขอเพราะว่าไม่มี
ลูกแบนโอ้หาไม่ได้แล้วลูกแบน
ลูกแบน เอาว่า ผม นะครับ ไปพร้อมครับท่านมี ใส่ตัว นี่ของเดียว กุญแจอยู่ไหน นี่คือไม่ได้นะ
ของของแท้อย่าไปยุ่งกับเขา
นี่เด็กใหม่ครับ
เอาเอาเอาของปลอมไปไขไม่ได้เลย
ยังมี มีแต่ตัวแม่แต่ตัวลูกไม่มี
หาหาลูกยากมากเลย ยากของแท้ลูกมันหนา
อ่าต่อไปยิ้วครับ ถ้าฝ่ายตรงข้ามไม่มีเราก็อาจจะ
พี่แบบ
ใช้ใช้ดิ้ว ข้าม ดิ้ว แต่ถ้า นี่อาจจะมีที่ด้านตัวได้หรือพุ่งไปได้ ตัว วางตัวก็ดิ้วแล้วก็ดิ้ว เอา ผู้หมวดหมวดว่าเลยอ่ะลองสาธิตการดันตีครับ ดิ้วตรงนี้อาจจะแทนไม้งาม เรียงใช้ดิ้ว
เรียงใช้ดิ้วตีบน
เอาเอาเอาด้วย
ตีล่าง
ตีให้ภาพออกดูสวยงามถ้าตีแบบผมจงใจตีเขา ภาพออกมาเราสวย ถ้าตีแบบเออเรา
ทิ้งตัวด้วย
ตัวเรา
ถ้าถ้าตัวแข็งมันไม่สวย
สวย
นะ
แรงเวียง
แรงเหวี่ยงด้วย
ภาพนิ่งก็ได้ด้วยเด้อ ไม่ได้เดี๋ยวดูให้โอเคครับประมาณนี้